สวัสดีครับผม ก่อนอื่นครับขอแสดงความดีใจกับเม่เเต่วครับถูกเลข503ดีใจนะครับ ถูกน้อยถูกเยอะก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเม่เเต่วอีกรอบหนึ่งครับ เพิ่นฝัน อันนี้เลขนี่เป็นเลขความฝันนะครับ เพิ่นฝันเห็นพระเมืองเขมรครับเขียนเลขให้2รอบแล้วมั้งครับบึ้ง3รอบไปแล้วงวดนี้ ฉายาของเม่เเต่วคือเกี่ยวกับพระเมืองเขมร อีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ <coughs> ผมขอบอกไว้ก่อนว่า เม่เเต่ว เล่าฝัน ไม่รู้ว่าเป็นพระเมืองเขมรหรือว่าพระเมืองไทย คือเม่เเต่ว จำไม่ได้ในความฝัน แต่ที่จำได้ก็คือว่า แม่ได้ไปนั่ง สมาธิใส่ชุดขาว ในป่า ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์นี่แหละ แล้วก็มีคนหลายคน แต่ละกุฏิจะมีพระหนึ่งรูปแล้วก็แม่ชีหนึ่งรูป กุฏิมันจะห่างกัน เม่เเต่วบอกว่าเม่เเต่วนั่งอยู่ข้างล่าง พระนั่งอยู่ข้างบน แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง อยู่ด้านบนสุด ในความฝันเนี่ยในความฝัน เวลาก็คือช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมงเช้า กำลัง เคลื่อนไป 5 โมงเช้า เม่เเต่วเพิ่นบอกว่า เพิ่นเนี่ย กำลังนั่งทำสมาธิ แล้วจู่ๆพระรูปนั้น พูดกับเม่เเต่วว่า ฮอดเวลาแล้วเด้อโยม อาตมา จะฉันเพล พูดเป็นภาษาไทย แต่ว่า บ่ได้บอกภาษาเขมรนะบอกเป็นภาษาไทยแหละออกกึ่งกลางเป็นภาษาอีสานนะฮอดเวลาแล้วเด้อโยม อาตมาจะฉันเพล คือผมพูดเป็นไทยให้ทุกคนได้ฟังครับแต่ว่าเรื่องของฝันนี่คือเม่เเต่วแกบอกว่าแกได้ยินเป็นภาษาอีสานนะครับแต่สำเนียงเหมือนกับสำเนียงเหมือนเขมรมาก งวดก่อนที่ว่าเม่เเต่วฝัน2ครั้งที่ว่าพระโยนเลขให้น่ะคือพูดเป็นภาษากัมพูชา แต่งวดนี้ที่ว่าฝันเห็นเนี่ยคือพูดเป็นภาษาอีสาน แต่สำเนียงเหมือนกันกับคนเขมรพูดลาวสินะบอกลาวฮอดเวลาแล้วเด้อโยม อาตมาจะฉันเพล ซึ่งเม่เเต่วกำลังนั่งทำสมาธิ เม่เเต่วก็ลืมตาขึ้น ก็เห็นพระรูปนั้น เม่เเต่วก็เลยไปจัดเตรียมอาหารจัดเตรียมกับข้าวแล้วก็นำพา <coughs> ข้าวนะครับไปถวายให้กับ พระรูปนั้น ซึ่งพระก็ฉันครับ ฉันจนอิ่มแล้ว แปลกก็ตรงที่ว่าหูใดบ่ คือบัดพ่อฉันแล้ว โยน ไหนโยนพระเขาเลยน่ะ โยนพระเขาให้กับแม่แต้ว คือลักษณะเป็นกับอันนี้คือถาดเนาะแล้วก็จะมีเข่าครับเต็มถาดแล้วก็พ่อฉันแล้วก็จับถาดขึ้นมาแล้วก็โยนให้แม่แต้ว ในความฝัน ซึ่งมันแปลกตรงนี้ผมบอก โยนลงมาเนี่ยก็คือ ช่วงล่างที่แม่แต้วนั่งกับพระที่ว่าเพิ่นนั่งเนี่ย สูงอยู่เด้ สูงเป็นเมตรเลยห่างกันเป็นเมตรเลย บัดพ่อโยนลงมา ดังโครมหนึ่งแต่กับข้าวมันกระบอกกระเด็นออก แกล้งกระบอกหก เหมือนกับว่าโยนลงมาแล้วมันลอยแป๊บลงใช่ไหมแต่ว่าเสียงมันดังมาก แปลกมาก แล้วก็แม่แต้วก็กินต่อ แม่แต้วแล้วก็กินข้าวต่อไอ้ตามที่ว่าเหลือล่ะ ถามว่าแม่แต้วตกใจไหม บ่ แม่แต้วก็ไม่ตกใจว่าซั่นแม่แต้วก็กินต่อบัดพอกินเสร็จแม่แต้วก็ จะเอาพาข้าวเนี่ย ไปเก็บ แล้วก็ยกผ้าถาดขึ้นครับ แล้วมันมีอะไรบางอย่างครับที่ว่า ลอกติด กับพื้น แม่แต้วก็ยกขึ้นครับแม่แต้วก็มองเห็น มันเป็นตัวเลขที่ว่าติด ไอ้ก้นฟ้าไอ้ก้นถาดนะ ตัวเลขที่ว่าแม่แต้วเห็นครับคือ594 594นี่คือตัวเลขที่แม่แต้วเห็น เราก็เห็นครับตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยนะคือ594เราก็เห็นครับ เราก็เอามือลูบครับ ลูบออก เพราะว่าความคิดของแม่แต้วคิดว่ามันสกปรกคิดว่ามันเป็นฝุ่นเป็นเฟินแต่เห็นอยู่ว่าเป็น594แล้วก็เอามือครับลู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 บออก มันก็หาย เราก็เอาผ้าขาวครับไปล้างพอจะไปล้างนะครับเรากำลังจะล้างมือ เราก็เห็นตัวเลขมันติดมือ594นี่คือตัวเลขที่แม่แต้วเห็น มันพอเราล้างแล้วครับล้างแล้วล้างยังเลขมันก็ไม่ออกนะเลขมันก็ยังติดอยู่กับมือเลยคือ594นี่คือความฝันของแม่แต้วเราลองให้ฟังสักนิดครับ เราบอกให้ฟังสักนิดหรืออาจจะเราตื่นก่อนกับหูกันครับ กะเราไม่น่าเบิ่งครับนี่คือตัวเลขที่ว่าแม่แต้วฝันเห็นนะครับคือพระเมืองเขมรโยนเลขให้คือ594แล้วก็ตัวเลขที่ว่าแม่แต้วแกเป็นคนที่ว่าตามเลขอยู่แล้วนะ แม่แต้วแกจะตามเลขนะครับงวดเมื่อกี้ มันยังไม่ออกแกจะตามเลข369 169นี่คือตัวเลขที่แม่แต้วแกจะตาม369 169แต่ว่าพระเมืองเขมรโยนมาก็คือ594โยนลงมา 594 โยนลงมา หรือมันจะเป็น 590 591 หรือเปล่า เนาะครับเนาะ เพราะว่าโยนลงมาจากที่สูงลงมาที่ล่าง แล้วมันก็ติดมือ ตัวเลขมันก็ติดมือ มือมันก็ 5 มือมันก็ 1 591 590 หรือเปล่า ผมคิดไปไกล ผมคิดหลายเรื่องเลขบ่ อันนี้คือผมแค่แบบคิดถึงตัวเลขมากกว่าครับ แค่การวิเคราะห์ถึง แต่ว่าความฝันเนี่ย แกก็ฝันแม่นนะ ฝันมาได้สองรอบสามรอบแล้ว เกี่ยวกับว่าพระเมืองเขมรโยนเลขให้ แล้วก็มันเข้ามาตลอดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลขเหมือนกับเลขหลายตัวหลายหาง แต่เราก็เอาตัวเลขครับ ไปจดไว้ ไปแคปไว้ครับ ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบกับอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็ได้ครับ ก็เหมือนว่าครับ เลขคนที่ว่าเคยฝันแม่น ทุกคนมักไม่ใส่ใจ เพราะว่ามันบ่โดดเด่น มันบ่สะดุดหู มันอาจจะไม่สะดุดตาก็ได้ใช่ไหมครับ ลักษณะคนแบบมักจั่งใดล่ะ ทุกคนอาจจะชอบแบบว่า โอ้ แบบเวอร์ๆ ใช่นะ แบบคนแบบดราม่าใช่เนาะ อันนี้เรื่องจริงเด้ คนชอบเบิ่งคลิปแบบประเภทว่าดราม่าหลายๆ ครับ จั่งซั้นน่ะ นั่นละ คนมักจั่งซั้น แล้วก็ตัวเลขมันก็ไม่เข้า จริงๆ นะครับเนาะ ประมาณนั้น คือผมเนี่ยเอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณานี่ คือผมคิดว่ามันมีโอกาสมามากกว่า มีโอกาสมามากกว่า ผมก็คิดพิจารณาเหมือนกันได๋ ว่าเลขไผมีโอกาสมา ผมก็เอามาเล่า คลิปของไผที่ว่าเล่าความฝันให้ฟังแล้ว บางคนก็บ่ได้เอามาเล่าก็มีเด้ครับ เนาะ ก็ลองเบิ่งครับ งวดนี้ แม่แต้วลาวก็เคยฝันแม่น เคยฝันได้ตรงๆ มาหลายงวดเหมือนกันแล้ว งวดนี้อาจจะมาอีกก็ได้ ก็ลองจดไว้ครับ ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะมาหรือไม่มา แต่ก็อยากให้มาครับ ขอบคุณแม่แต้วมากๆ ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ อาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆ ก็ได้ ขอบคุณทุกคนมากๆ เช่นกันครับผม